การพัฒนาพื้นที่โดยรอบบริเวณอ่างเก็บน้ำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศถือว่าเป็นประโยชน์อีกส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างรายได้และก็สร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชนครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีพื้นที่กว่า 53,500 ไร่ ติดกับเขตอุทยานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ความสวยงามของพื้นที่โดยรอบที่ยังคงความสวยงามและสมบูรณ์
ทางด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับที่จะต่อยอดออกไปนะครับ จากจุดที่เรายืนอยู่นะครับ ตรงปลายอ่างเราเนี่ยที่บ้านน้ำรีเนี่ยนะครับ ก็จะมีแก่งทรายงาม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลน้ำหมันอยู่แล้วนะครับ ปลายอ่างเก็บน้ำเราเนี่ย จะ ไปถึงแก่งทรายงาม ห่างจากแก่งทรายงามประมาณไม่เกิน 5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จาก จุดทางด้านตัวอ่างเนี่ยถ้าขึ้นไปบนสันเขานะครับ ก็จะเป็นยอดเนินของภูพญาพ่อนะครับ ซึ่งเป็นยอดเนิน 1,440 ระดับน้ำความสูงตรงนั้นนะครับ ก็จะสวยงามมากนะครับ แล้วก็ระหว่าง ของเนินพญาพ่อตรงนี้กับแก่งทรายงามนะครับ ที่บ้านน้ำมันเขาก็ได้ มีการท่องเที่ยวเชิง อนุรักษ์นะครับ ซึ่งมีการดำเนินการอยู่ เมื่ออ่างเก็บน้ำตัวนี้เสร็จนะครับ เราจะสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเนี่ยได้ครบวงจรนะครับ
แต่ว่าผมว่ามันเนี่ยเป็นวิวเป็นอย่างนี้โอ้ผมว่าจะดูดีเยอะเพราะว่าต้นไม้แต่ ฝั่งทางปุ่นเขาจะล่มหมดนะ ดูดีเพราะว่าป่าไม้มันก็เป็นป่าไม้ธรรมชาติครับเนาะภูเขามันก็สูงหันต้นไม้เขียวชอุ่มมันอย่างนี้เขาก็จะได้ มีการมีงานทำจะได้ลืมตาอ้าปากนี่จะได้ไม่ต้องไป รับจ้างทั่วไปไม่ต้อง ไปกรุงเทพกรุงไทยอย่างนี้ เนาะอยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับเมีย ครอบครัวได้อบอุ่น
จากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
การมีน้ำกินน้ำใช้ที่พอเพียง การมีอาชีพในบ้านเกิด เป็นประโยชน์สุขแก่มวลชนที่ชาวท่าปลาจะได้รับอย่างทั่วถึงกันครับ